เฮ้ยพี่จิเป็นไรเฮ้ยพี่จิเป็นไร จะช่วยจะช่วย โอ้สุพรรณสางงแงครับผมวันนี้ สงสารน้องจังเลยครับ ออกอาการเลยครับวันนี้นะครับผม มาลูกมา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  มามามุนมามามา มามุนมาเร็วมา มามุนมามุนมามุนมามา มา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  มาเร็วมามามามุนมาเร็ว มามุนมาเร็วมามามา มาเร็วมา โอ้สุพรรณษา สุพรรณษา ทำอะไรลูกโอ้ยเนาะ งอนใหญ่เลยครับผมวันนี้ครับ โอ้สุพรรณษาเป็นอะไรเนี่ยฮะลูก โวยวายซะแล้วครับผม ดูท่าจะโวยวายแล้วพี่จิไม่มานะครับเพราะว่าเมื่อเช้าพี่จิติดสอบนะครับผม ไม่ได้ไปส่งพี่จินะครับวันนี้ เป็นไงลูกเป็นไงฮะ เป็นยังไงมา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  โอ้คิดถึงพี่แรงนะครับคิดถึงพี่แรงครับผม เดี๋ยวเขาก็มาแล้วคนสวย อ่ะไม่ใช่เสียงรถพี่จิแล้วนั่นน่ะ คงจะมาแล้วมั้งเดี๋ยวจะให้พี่จิง้อเต็มที่เลยวันนี้น่ะ โอ้ยคนสวยเอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้นี่ งอนงอนครับ หันตูดให้อย่างเดียวเลยครับผม พี่จิเมื่อไหร่จะมา อ๋อรถใครนั่น รถใคร ใช่รถพี่จิหรือเปล่า อ้าวพี่จิเมื่อไหร่จะมา หนูคิดถึงพี่จิแล้ว เหมือนพ่อได้ยินเสียงรถพี่จิเลยนะ พี่จิมาแล้วพี่จิมาแล้ว เสียงรถพี่จิแน่นอนเลยนี่ นั่นไงพี่จิมาแล้วนั่น พี่จิมาแล้วพี่จิมาแล้ว โอ้พี่จีมาหาน้องหน่อยเร็ว มาหาน้องหน่อยโอ้ได้ยินเสียงมาเลยครับหันมาเลย
เหรอ
มาแล้วพี่จีมาแล้วพี่จีมาแล้ว พี่จีข้อสอบยากไหม
ยากอยู่
โอ้ยาก ธรรมดาครับธรรมดา
คณิตนี่ไปไม่เป็นเลยครับ
โอ้คณิตนะ
ครับ
สุดยอดแล้ววิชาคณิตนี่ พี่จีมาแล้วทำยังไงหอมแก้มหรือยัง พันษาหอมแก้มพี่หรือยังหอมใหญ่เลยครับผมโอ้จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยพี่จีจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย โอ้ รักกันรักกัน โอ้ รัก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 พี่จิค่ะ รักพี่จิจังเลยเนาะ อ่อนอ่อนอ่อนใหญ่เลย อ้ำจะกินหัวพี่จิเหรอ หยอกกันครับ ยกพี่จิขึ้นด้วยโอ้ หนูทำอะไรลูกหนูแรงเยอะขนาดนั้นเหรอ
ให้น้องพี่เป็นหรือน้องมันมี
เอาละครับเริ่มงอนอีกแล้ว เริ่มหาเพื่อนเริ่มให้หยอกแล้วครับ หนูทำอะไรนะหนูทำอะไร โอ้ แกลังไอแกลังไอ หนูทำอะไรลูกหนูทำอะไร หนูจะให้พี่จิทำอะไร ฮะ เล่นอะไรกันน่ะ ให้พี่จิขึ้นหลังเหรอ ให้พี่จิขึ้นขาหน่อยสิ
ไหนขึ้นขาหน่อยขึ้นขาหน่อย
พี่จิขึ้นขาหน่อยเร็ว ทำไง ทำท่าอะไรน่ะทำท่าอะไร ไหนไม่ให้พี่จีขึ้นขาล่ะ โอ้ <laughs> ให้ขึ้นขาทำไมยกขาสูงจังลูกนะ โอ้ อะไรกันเนี่ย ยกขาขึ้นสูงจังเลย
ให้ขึ้นอย่างนี้
ขึ้นได้ไหมอย่างนั้นน่ะ โอ้หยอกล้อคลอเคลียร์นะครับวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้ไป ส่งพี่จิเมื่อเช้านะครับพี่จิเขาไปโรงเรียนแต่เช้าเขาไปสอบ หนูก็ง้องอนใหญ่เลยนะ ทำยังไงก็ได้จะได้เล่นกับพี่จิ ขอให้ได้เล่นกับพี่จิ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยานะครับ ถ้าพี่จิวิ่งออกมาจะเป็นอย่างไรครับผม พี่จิวิ่งออกมาสิ
จ้า
วิ่งออกมาข้างนอกสิ
มาเร็วเร็ว
พี่จิไปแล้วนั่นเห็นไหมน่ะ พี่จิออกมาแล้ว พี่จิออกมา <laughs> พี่จิเขาออกมาแล้วนั่น เอา มาดูปฏิกิริยานะครับผม พี่จีลองวิ่งไปกลับคืนแล้วไปอยู่ตรงหน้ารถสินั่งนอนกลิ้งหน้ารถสิ
นั่นกินเลยครับ
ไม่ต้องกลิ้งแรงก็ทำท่าเฉยๆนะเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาว่าเขาจะรักพี่เขามากแค่ไหนนะครับ เฮ้ยเป็นไรนะนายเฮ้ย เฮ้ย พี่จีเป็นไรพี่จีเป็นไร เฮ้ยพี่จีเป็นไรเฮ้ยพี่จีเป็นไร จะช่วย หนูจะช่วยพี่จีหนูจะช่วยพี่จี พี่จีเป็นไร พี่จีเป็นไรพี่จีเป็นไร โอ้ หนูจะช่วยพี่จี หนูจะช่วยพี่จี เขาจะช่วยพี่ของเขานะครับ โอ้ดูครับ พี่จีไปแล้วพี่จีไปแล้วโอ้
มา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 
นี่แหละครับผม ปฏิกิริยาของช้างนะครับ พี่สาวโอ้น้องสาวนะครับกับพี่ชายนะครับผม หวงกันมากเลยนะครับ หวงกันชนิดที่ว่า ต้องลองหากันนะครับขึ้นไป ปั๊บ ให้พี่ขึ้นไปเล่นด้วยข้างหลัง สนุกไหม ทำยังไงอ้าว โอ้ น่ารักจังเลย เล่นอะไรกันเนี่ย งองอนพี่ชายนะครับผม อยากให้พี่ชายมาเล่นด้วย ทำทุกวิถีทางนะครับ
อะไรนี่
ทำทุกวิถีทาง
นอนลงก่อน
ดำโด่งแล้ว ห่วงพี่ห่วงพี่ พี่จีต้องเล่นกับหนูนะ เขาไปแล้วนั่นเขาวิ่งไปแล้ว เขาวิ่งไปแล้ว <laughs> เขาวิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปแล้ว เขาจะจับมือไว้ไหมจิลองอันนี้สิเขาจับมือไหมวิ่งออกมาสิเขาจับมือไว้ไหม พี่จิไปแล้วนั่น
จับไว้ครับ
พี่จิไปแล้ว
จับไว้
โอ้จับมือไว้เลยเหรอ โอ้พี่จิมา จับมือพี่จิไว้ โอ้ ไอ้ พี่จิพี่จิ เล่นด้วยกันครับ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันโอ้รักกันรักกัน รักกันมากเลยนะครับผม รักกันหวงกันมากนะครับ หวงแต่พี่จิยุคเดียวเลย <laughs> เฮ้ยเหนือทำอะไรนั่น เอาโอเคครับผมเดี๋ยวให้พี่จีไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ
ครับ
โอเคครับ น้องสาคงจะหายงอนแล้วครับเพราะว่า พี่จิมาเล่นเป็นเพื่อน แล้วนะครับผมวันนี้โอ้ มาพี่จิหันหน้ามาหน่อยครับมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้าง
ก็ฝาก FC นะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องสุพรรษานะครับ
ครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม วันนี้เนาะ
ครับ
เราก็ให้ทุกท่านรับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ จุงกะ